ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความร้อนแรงที่ส่งผลต่อความมัวเมาของร้อนที่ผิดแปลก การพนันอบายมุขต่างๆและลาภผลต่างๆที่ผิดกฎหมาย ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านมักเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในอบายมุขชอบเล่นการพนันชอบดื่ม หลงงมงายในเรื่องไสยศาสตร์ แต่มีความใจกว้างใจร้อน หากประกอบอาชีพหมอดู จะมีความเจริญและรุ่งเรือง ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ได้งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดิมพันอย่างมากมาย มีความหลงใหลชื่นชอบในอาชีพหมอดูเป็นพิเศษ หากได้มีโอกาสสังสรรค์เมื่อใดมักจะชอบดื่มสุราเป็นนิจ ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์ได้รับความสูญเสียทางด้านการเงิน ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย โดยเฉพาะในเรื่องของอบายมุขต่างๆเช่นการพนัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือคู่รักที่เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านควรระวังในเรื่องการคบค้ากับเพื่อนฝูง ท่านจะได้พบกับเพื่อนที่ไม่ดี ชอบฝักใฝ่ในเรื่องอบายมุข ด้านครอบครัว ท่านมักไม่ให้ความสนใจกับลูกเต้าเท่าใดนัก ทำนองว่ารักลูกไม่ถูกทาง ชอบตามใจลูกมากเกินไป จนลูกอาจจะเสียผู้เสียคนได้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือได้ไปศึกษาต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เช่นการพนันต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวังให้ระวังท่านจะเดือดร้อนจากการหลงมัวเมาในอบายมุข หรืออาจพบกับอุปสรรค เกิดปัญหามีความเสียหายค่อนข้างหนัก ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดีและตกต่ำได้ ไพ่แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตร หรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงลมที่พัดพาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผิดแผกไปจากเดิม ทิศทางที่ผิดศีลธรรม การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มีความไม่แน่นอน ท่านที่ได้ไพ่ในด้านลักษณะของนิสัย ท่านจะเป็นคนที่มักมากในอบายมุข เชื่อคนง่าย หูเบา ใจง่าย รวนเรดังลม ไพ่ความหมายด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ไม่มีความสุจริต อาจเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค อบายมุข ส่วนการติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้รับผลสำเร็จเท่าไหร่นัก ไพ่ด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์จะต้องสูญเสียเงินเพราะการพนัน อาจถึงขั้นยากจนข้นแค้น เพราะการหลงมัวเมาในอบายมุข ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะหลงไหลในเพศตรงข้าม คู่รัก หุ้นส่วน อย่างหัวปักหัวปำ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ให้ท่านระวัง ลูกจะนำพาความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้ให้คุณ ชีวิตในครอบครัวจะมีปัญหา ต้องเกิดการพลัดพรากจากกัน เพื่อนจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านได้ในระยะเวลานี้ ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรม มีการป่วยไข้ในระยะยาว หากได้เดินทางไกลจะไม่ประสบความสำเร็จ การศึกษาก็ไม่เป็นผลตามที่คาดคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงแบบชั่วครั้งชั่วคราว และมีความไม่แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกลวง อาจถูกต้มตุ๋นให้เสียทรัพย์ ทั้งเรื่องเอกสารต่างๆ และเงินทอง อาจได้รับเช็คเด้ง หรือมีความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากความ รู้เท่าไม่ถึงการของท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ